ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ฟอร์มการเล่นของโอนาน่าเนี่ยไม่ค่อยจะถูกใจชาวแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นะคะ และตอนนี้นะคะก็มีรายงานนะคะว่าทีมคู่แข่งเนี่ยได้วิเคราะห์จุดอ่อนในการป้องกันประตูของโอนาน่านะคะนายประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ประสบปัญหาฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งโอนาน่าเนี่ยย้ายมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากนะคะ เจ้านายเก่าที่อาแยกนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นกับทีมได้ไม่สวยนักนะคะ หลังก่อความผิดพลาดเป็นระยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ กับกาลาตาซารายที่เขานะคะส่งบอลให้กับทางคู่แข่งนะคะทำให้คาเซมิโร่เนี่ยโดนใบแดงนะคะ และจบเกมด้วยการพ่ายแพ้นะคะที่2-3 ค่าเฉลี่ยของโอนาน่านะคะ เสียเกือบ 2 ประตูต่อเกมในสีเสื้อยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งตามรายงานของ The Telegraph นะคะ เผยว่าคู่แข่งเนี่ยวิเคราะห์และเล่นงานไปที่การยืนตำแหน่งของโอนาน่านะคะ ว่ามักจะยืนลึกอยู่ในกรอบนะคะ ตอนที่ทีมกำลังเสียการครอบครองบอลอยู่เสมอเลย ซึ่งมีแหล่งข่าวจากสโมสรหนึ่งนะคะ เผยว่าทีมของเขาเนี่ยได้รับคำสั่งนะคะ ให้สับไกยิงทันทีที่ได้โอกาสเพราะโอนาน่าเนี่ยมักจะยืนอยู่ลึกในกรอบประตูและไม่ออกมาบีบมุมนะคะทำให้มุมของประตูเนี่ยเปิดกว้างและง่ายต่อการทำประตูค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเทนฮากนะคะก็ยังให้สัมภาษณ์หนุนหลังโอนาน่านะคะ ยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูของโลกค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่าโอนาน่าจะสามารถปรับฟอร์มให้เข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่าคะ และเรามาต่อกันที่เรื่องต่อมากันเลยนะคะ ปอล ป็อกบานะคะกองกลางของยูเวนตุสนะคะ ได้เข้าตรวจหาสารกระตุ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ และผลก็ออกมาเป็นบวกนะคะ ตรงกับผลตรวจคราวที่แล้วนะคะ ส่งผลให้เขาเนี่ยเตรียมโดนลงโทษสั่งแบนยาวค่ะ ซึ่งปอล ป็อกบานะคะ มีผลตรวจฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ออกมาเป็นบวก หรืออยู่ในระดับที่สูงเกินกว่าปกตินะคะ จากการถูกสุ่มตรวจสารกระตุ้นในเกมเซเรียอาซึ่งทางยูเวนตุสเนี่ยพบกับอูดิเนเซ่นะคะ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเกมนั้นนะคะ เขามีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงสนามค่ะ จากสาเหตุนี้นะคะ ก็อาจที่จะทำให้ปอล ป็อกบาเนี่ยอาจจะโดนลงโทษสถานหนักด้วยการแบนยาวถึง 4 ปีนะคะ หากว่าเขาเนี่ยมีเจตนาใช้สารกระตุ้นจริงนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยยังมีเวลาถึง 7 วันนะคะ ในการหาหลักฐานมาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้จงใจใช้สารกระตุ้นนะคะ และมีการสอบสวนอีกครั้งหลังจากนี้อีกประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ อังเก้นะคะกุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ลิเวอร์พูลยิงประตูแน่นอนนะคะแม้ว่าทีมของตัวเองเนี่ยจะได้ประโยชน์จากความผิดพลาดของผู้ตัดสินก็ตามค่ะซึ่งนายใหญ่ไก่เดือยทองนะคะถูกผู้สื่อข่าวนะคะถามในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบกับลูตันทาวน์นะคะสุดสัปดาห์นี้โดยนำเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นร้อนในเกมล่าสุดกับลิเวอร์พูลนะคะไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์เมื่อปี 2019 นะคะที่ทางมาเซโล บิเอลซานะคะอดีตกุนซือของลีดยูไนเต็ดเนี่ยเคยยอมให้แอสตันวิลล่านะคะยิงประตูกลับคืนเพราะว่าลีดดันได้ประตูจากการที่ไม่ยอมเตะบอลทิ้งนะคะทั้งที่มีนักเตะวิลล่านอนบาดเจ็บอยู่ว่าทางเทรนเนอร์ชาวออสเตรเลียจะยอมให้หงแดงยิงประตูเหมือนกับที่บิเอลซาทำหรือเปล่าค่ะซึ่งคำตอบก็คือไม่นะคะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะเลดี้เคที่เฟอร์กูสันนะคะภรรยาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะคะตำนานกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เสียชีวิตลงนะคะในวัย 84 ปีค่ะ ซึ่งเลดี้เคที่นะคะได้พบกับเซอร์อเล็กครั้งแรกในปี 1964 นะคะและได้แต่งงานกันในปี 1966 โดยมีลูกชายทั้งหมด 3 คนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะแถลงการจากครอบครัวของเฟอร์กูสันนะคะก็ได้ออกมาบอกว่าเรารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ต้องยืนยันการจากไปเมื่อวานนี้ของเลดี้เคที่เฟอร์กูสันนะคะและก็ขอความเป็นส่วนตัวในเวลานี้ค่ะซึ่งเลดี้เคที่นะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในชีวิตของเซอร์อเล็กซ์นะคะโดยเธอเนี่ยเป็นผู้โน้มน้าวให้เฟอร์กี้นะคะเปลี่ยนไปไม่วางมือจากการที่เคยประกาศอำลาปีศาจแดงรอบแรกเมื่อปี 2002 ค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะเธอก็เป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้สามีตัดสินใจวางมืออย่างเป็นทางการในปี 2013 เนื่องจากเซอร์อเล็กเนี่ยต้องการใช้เวลาทั้งหมดกับภรรยาและครอบครัวค่ะโดยเฉพาะกับเลดี้เคที่ที่เพิ่งสูญเสียพี่สาวฝาแฝดไปในตอนนั้นนอกจากนี้นะคะเลดี้เคที่นะคะยังคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างเซอร์อเล็กให้หายป่วยจากภาวะเลือดออกในสมองกำเริบนะคะขึ้นเมื่อพฤษภาคมในปี 2018 อีกด้วยยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของเฟอร์กูสันด้วยนะคะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะข่าวนี้นะคะมีการย้อนคลิปวิดีโอนะคะที่อองตวนกรีซมันนะคะเล่าว่าเขาเนี่ยเคยเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์นะคะแล้วก็ใช้ทีมนิวคาสเซิลนะคะและคว้าตัวเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมค่ะซึ่งทัพสาริกาดงนะคะเพิ่งจะโชว์ฟอร์มเหนือชั้นเปิดเซนต์เจมส์พาร์คนะคะถล่มปารีสแซงต์แชร์กแมงไปแบบขาดลอยนะคะที่ 4-1 เป็นชัยชนะนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 20 ปีนะคะก่อนที่จะมีการย้อนคลิปนะคะในช่วงยูโร 2020 ที่นักเตะฝรั่งเศสอยู่บนเครื่องบินนะคะและกรีซมันนะคะก็หันไปอวดเซฟเกม FM ของเขานะคะกับตากล้องพร้อมหันไปบอกว่าเขาเนี่ยซื้อตัวเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมสาลิกาดงนะคะแต่ว่าแนวรุกเปเอเชดูจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนเลยค่ะบ๊ายบาย